ถ้าที่ทำงานไม่ให้คลุมฮิญาบควรทำอย่างไร ถ้าคุณเคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ คุณไม่ได้เผชิญกับมันเพียงลำพังค่ะ ฮิญาบไม่ใช่แค่ผ้าคลุม แต่มันคือความศรัทธา คืออัตลักษณ์ของเรา และที่สำคัญมันคือคำสั่งของอัลลอฮ์ แล้วเราควรทำอย่างไร เมื่อเราต้องเลือกระหว่างงานกับศาสนา อัลลอฮ์ทรงตรัสว่า โอ้นบี จงกล่าวแก่บรรดาหญิงผู้ศรัทธา ให้พวกนางปกปิดตัวเองด้วยผ้าคลุมของพวกนาง นั่นเป็นสิ่งที่เหมาะสมยิ่งที่พวกนางจะได้รับความคุ้มครอง ฮิญาบเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนด ไม่ใช่สิ่งที่ใครจะมาห้ามได้ อย่ารู้สึกผิดที่เลือกเชื่อฟังพระองค์ เพราะในวันสุดท้ายเราจะถูกถามว่าปฏิเสธตามคำสั่งของพระองค์หรือไม่ ไม่ใช่ว่าทำตามกฎของมนุษย์หรือไม่ สิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดให้เราย่อมมีเหตุผลที่ดีเสมอ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า แท้จริงความอ่อนโยนจะทำให้ทุกสิ่งดูงดงามขึ้น บางครั้งที่ทำงานอาจไม่เข้าใจว่าฮิญาบมันสำคัญกับเราขนาดไหน ลองอธิบายด้วยเหตุผล ว่าฮิญาบไม่ได้กระทบต่อการทำงาน และเป็นเสรีภาพทางศาสนา หากที่ทำงานเข้าใจปัญหานี้อาจแก้ไขได้โดยไม่ต้องขัดแย้ง ความอ่อนโยนในการพูดอาจเปลี่ยนมุมมองของคนรอบข้างได้มากกว่าที่เราคิด อัลลอฮ์ตรัสว่า และผู้ใดที่ยำเกรงอัลลอฮ์พระองค์จะทรงเปิดทางออกให้แก่เขา และจะทรงประทานปัจจัยยังชีพแก่เขา จากที่ที่เขาไม่คาดคิด ริสกี ปัจจัยยังชีพมาจากอัลลอฮ์ไม่ใช่ที่ทำงาน หากงานนี้บังคับให้เราฝ่าฝืนคำสั่งของพระองค์ จงมั่นใจว่าอัลลอฮ์จะเปิดประตูที่ดีกว่าให้กับเรา เราอาจเสียงาน แต่เราไม่เสียความศรัทธาของเรา จงเชื่อมั่นว่าหากเรายืนหยัดเพื่ออัลลอฮ์พระองค์จะทรงดูแลเราเสมอ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ผู้ใดทิ้งสิ่งหนึ่งเพื่ออัลลอฮ์พระองค์จะทรงตอบแทนเขาด้วยสิ่งที่ดีกว่า บางครั้งการเลือกอัลลอฮ์อาจดูเหมือนเป็นการสูญเสีย แต่ความเป็นจริงแล้ว มันคือการได้รับสิ่งที่ดีกว่าในระยะยาวนะคะ หากคุณต้องเลือกระหว่างงานกับศาสนา จงเลือกศาสนาค่ะ เพราะริสกีของคุณอยู่ในพระหัตถ์ของอัลลอฮ์ไม่ใช่บริษัทใดๆ พยายามอธิบายด้วยคำพูดที่ดี และเหตุผลที่หนักแน่น และหากยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ จงมั่นใจค่ะว่าอัลลอฮ์จะมีทางออกที่ดีกว่าให้กับเราเสมอ และจงอย่าลืมว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่การได้งานที่ดีค่ะ แต่คือการที่เราได้อยู่ในเส้นทางที่อัลลอฮ์พอพระทัยค่ะ